มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาเชื่อลุงพล ขนลุกผ่านบ้านปริศนาสัมผัสได้บ้านหลังหนึ่งค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวเองได้รับรายงานว่า กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ ที่สูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟนะคะ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตรค่ะ ขณะที่ตำรวจนะคะกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝง นอกจากนี้ยังมีหมอธรรมแล้วก็พระป่าออกมาทำนายจุดซ่อนเสื้อมากมายนะคะ แต่ก็ยังหาหลักฐานไม่พบค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมา นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสี เดินทางมาที่หมู่บ้านบ้านกกอก โดยมีการให้กำลังใจแล้วก็ลงพื้นที่เพื่อดูสถานที่จริงนะคะ หมอปลานั้นมีการนัดพูดคุยกับทีมข่าวในพื้นที่จังหวัดสกลนคร เพื่อพูดคุยการทำงานแล้วก็ลำดับการเดินทางมา ซึ่งระบุว่าจะเดินทางมาเพื่อพูดคุยให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่ พร้อมเดินไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ เมื่อหมอปลาเดินทางมาถึงได้เดินออกมาทักทายนางสมควรหลาโพซึ่งเป็นยายของน้องชมพู่นะคะ จากนั้นมีการพูดคุยให้กำลังใจ ยายของน้องชมพู่ โดยมีการพูดคุยหยอกล้อกันนะคะ ซึ่งนางสมควรก็ระบุว่า เป็นข่าวมาก็เครียดแล้วก็สงสารลุงชัยพล ซึ่งเป็นลูกเขย ซึ่งมองว่าลูกเขยเป็นคนดีไม่คิดที่จะทำร้ายชมพู่ได้ เพราะว่าลุงเองก็รักหลานมากค่ะ จากนั้นนะคะได้เดินต่อไปพบนายชัยพลซึ่งนั่งเล่นอยู่ที่บ้านของนางนรินทร์นะคะ มีการพูดคุยให้กำลังใจพร้อมสอบถามหลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งลุงชัยพลยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุค่ะ จากนั้นมีการขอเดินต่อไปยังบ้านของลุงชัยพล ด้วยการเดินเท้าไปประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ โดยมีการพูดคุยกันไปตลอดเส้นทาง จนกระทั่งไปถึงที่บ้านของลุงชัยพลโดยที่นางสมพรหรือว่าป้าแตนอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งหมอปลาเดินทางมาถึง ได้เข้าไปภายในบ้านเป็นบ้านมุงเพียงผ้าใบรอบหลังนะคะ เป็นบ้านยังสร้างไม่เสร็จ หมอปลาก็พูดออกมาว่าบ้านนี้เดินทางมาแล้วสัมผัสอะไรไม่ได้ หากสัมผัสได้จะมีน้ำตาไหลหรือว่าอาเจียนออกมาค่ะ หมอปลาเดินกลับมาที่บ้านตาชาญนะคะ ซึ่งพูดคุยกับตาชาญเล็กน้อย หลังจากนั้นเดินทางไปยังบ้านน้องชมพู่ ซึ่งตาชาญระบุว่าตนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ แต่จะมีแค่ช่วงแรกที่ตนฝันเห็นพระรูปหนึ่ง ไปกับนายประวิตรซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในบ้านในชุมชน จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นก็พบว่าน้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งไม่แน่ใจว่าความฝันนั้นจะหมายถึงอะไร ยอมรับว่าคิดถึงหลาน หลายครั้งก็ร้องไห้ ส่วนตัวเห็นแต่ภาพหลานบนเขาซึ่งไม่แน่ใจว่าหลานถูกกระทำอย่างไร ตนได้แต่คิดว่าหลานทุกข์ทรมานค่ะ เมื่อหมอปลาเดินไปยังบ้านของน้องชมพู่ได้พูดคุยกับนางจุไรพรน้าของน้องชมพู่แล้วก็นางสมควรซึ่งมีการพูดคุยว่าระบุว่าหากหมอปลาสัมผัสอะไรได้ในจุดไหนจะร้องไห้ เนื่องจากตัวเองอธิษฐานมาว่า วันนี้ขอให้ดวงวิญญาณน้องชมพู่หากยังอยู่ให้ตนสัมผัสได้โดยการจะมีปฏิกิริยาตอบรับก็คือร้องไห้ออกมา แต่ไม่ใช่การเข้าทรงนะคะโดยมีการขออนุญาตไปเดินดูรอบๆบ้านด้วยค่ะ จากนั้นมีการเดินต่อไปดูจุดเลี้ยงหนูนะคะจุดที่น้องชมพู่เล่นซึ่งหมอปลาระบุว่าสัมผัสอะไรไม่ได้ค่ะ เมื่อเดินต่อไปยังบ้านของน้องชมพู่หมอปลาได้เดินไปภายในตัวบ้านจากนั้นไปดูชั้นที่หนึ่งก่อนขอเดินขึ้นไปชั้นที่สองนะคะ ซึ่งหมอปลาได้ขอขึ้นไปดูความเป็นอยู่ด้านบนบ้านค่ะ บ้านของน้องชมพู่ยังเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จนะคะ ชั้นสองไม่มีช่องหน้าต่างจะมีเพียงมุ้งของเครื่องใช้แล้วก็เสื้อผ้าของน้องชมพู่บางส่วนนะคะ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่เท่านั้นหมอปลาใช้เวลาไม่นานจากนั้นเดินลงจากบ้าน ก่อนเตรียมตัวขึ้นภูเหล็กไฟค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะได้เดินต่อไปยังภูเหล็กไฟซึ่งมีบางช่วงหมอปลากระซิบกับทีมข่าว ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัมผัสที่ตัวเองรู้สึกแล้วก็สงสัยแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าคืออะไรค่ะ ก่อนจะขึ้นภูเหล็กไฟไปนะคะจากนั้นหมอปลาได้เดินขึ้นเขาโดยตลอดเส้นทางมีการสอบถามเรื่องของเส้นทางแล้วก็จุดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีนะคะ โดยตั้งแต่ขึ้นภูเหล็กไฟไปนั้นหมอปลาระบุตั้งแต่ต้นว่าไม่เชื่อว่าเด็กนั้นจะเดินขึ้นเขาเองได้เนื่องจากสภาพเขาค่อนข้างลำบากในการเดินค่ะ หมอปลาได้สำรวจตามจุดพบศพจุดเจอรองเท้าแล้วก็จุดเจอกางเกงนะคะซึ่งครั้งนี้มีชาวบ้านแล้วก็ลุงชัยพลนั้น เดินขึ้นไปด้วยนะคะ มีการชี้จุดพบศพว่าในวันที่เจอศพนั้นเจอน้องชมพู่อยู่ในสภาพไหนโดยหมอปลายังตั้งข้อสงสัยว่าหากเด็กนอนตายร่างกายของเด็กคงไม่มานอนทับโขดหินค่ะ หากว่าจุดไหนที่ตนไปพบแล้วพบว่ามีวิญญาณอยู่นั้นตนจะเกิดอาการต่อต้านและน้ำตาจะไหลจะหาวจะอาเจียนซึ่งวันนี้มาถึงจุดที่เจอศพตนสัมผัสอะไรไม่ได้นอกจากถูกยุงกัดเท่านั้นไม่เกิดอะไรต่อต้านตลอดการเดินทางไม่พบอะไรเลยสามารถพูดได้ว่าเด็กต้องตายจากจุดอื่นมาก่อน แล้วเอาศพมาอำพรางที่นี่ค่ะ ตนเชื่อว่าคนร้ายต้องการอำพรางว่าชมพู่ถูกข่มขืนและต้องการให้ศพเน่าแต่กลับมีผู้มาพบศพเสียก่อนค่ะ จึงทำให้ผิดแผนคนร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือตนเชื่อว่าเด็กไม่มีปัญญาเดินขึ้นมาได้คนที่คิดว่าเด็กเดินได้อยากให้มาลองเดินเองนะคะ อย่าได้แต่วิจารณ์ ส่วนตัวคิดว่าน้องชมพู่คงไม่ได้ตายวันแรก หากว่าตายหลังจากวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม อยากรู้ว่าน้องชมพู่ไปอยู่ไหนในช่วงที่ยังไม่ตาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ตนสัมผัสได้หนึ่งจุดแต่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นจุดไหน เพื่อไม่ป้องกันการกล่าวหาหรือว่าการไปปรักปรำใคร ตนตั้งใจเดินทางมาให้กำลังใจทุกคน อย่างลุงชัยพลครอบครัวของน้องแล้วก็ชาวบ้าน ซึ่งคนในหมู่บ้านขยับไปไหนไม่ได้เพราะว่ากลัวการจะกลายเป็นคนผิดค่ะ ทางนี้ตนตั้งข้อสงสัยและสังเกตว่าคดีนี้ที่เกิดความล่าช้าเพราะว่าตั้งแต่วันแรกนั้นทำไมตำรวจไม่เอาเชือกมากั้นตั้งแต่วันแรกๆ โดยคิดว่าหากกั้นไว้ตั้งแต่แรกนั้นหลักฐานทุกอย่างอาจจะมีมากกว่านี้ ซึ่งหลังจากนั้นก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและทำให้คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ยาก ตนมองว่าเป็นความพลาดของเจ้าหน้าที่อีกด้านหนึ่ง ด้านความเชื่อตนก็ยืนยันได้ว่าผีไม่ได้พาไป คนนี้แหละที่พามา เรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำไม่มีเพราะว่าเด็กไม่ได้ถูกสะกดวิญญาณ น้องชมพู่เป็นเด็กมีจิตที่บริสุทธิ์ อายุเพียงสามขวบ ซึ่งไม่มีใครไปสะกดวิญญาณน้องได้ น้องชมพู่ไปดีแล้ว ตนอยากบอกไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางฆ่าคน มีแต่คนที่ฆ่าคนโดยเปรียบให้เห็นภาพนะคะ หากเจ้าป่าเจ้าเขามีจริงก็คงไปฆ่าพวกตัดไม้ทำลายป่า คดีนี้พูดได้ว่ายากเพราะว่าเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่และเชื่ออีกอย่างนะคะ คนที่นำเด็กมาทิ้ง ต้องเป็นคนที่รู้จุด คนรู้พื้นที่ เพราะว่าตนขึ้นมาหากไม่มีคนพามาก็คงจะหลง จากนั้นหมอปลาเดินลงจากเขาและได้ไปพูดคุยกับนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ โดยแม่น้องชมพู่มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในขณะที่พบกับหมอปลา ระบุว่าอยากจะพบหมอปลามานานแล้ว ซึ่งหมอปลาย้ำว่าอย่าไปหลงเชื่อคนที่หลอกลวง ให้สบายใจว่าน้องชมพู่ไม่อยู่แล้ว ให้สบายใจว่าเด็กอายุไม่เกินเจ็ดขวบนั้น มีดวงจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีใครทำน้อง ไปทำไสยศาสตร์ได้ และย้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางทำร้ายคน ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย หมอปลาเองยังได้สอบถามเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวซึ่งแม่ของน้องชมพู่นะคะ ระบุว่า แม่คงยังไม่มีความสุข หากยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ หลังจากนั้นหมอปลามอบยานโสรสนะคะ แล้วก็ตะกรุดของหมอปลามอบเป็นที่ระลึกเพื่อให้กำลังใจ โดยบอกว่าไม่ได้มีพุทธคุณอะไรเพียงเอาไว้ให้กำลังใจเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ